แนะนำบท อัลอิคลาส บทอัลอิคลาสเป็นบทมักกิยะห์ที่กล่าวถึงคุณลักษณะของอัลลอฮ์ผู้ทรงสูงส่ง ผู้ทรงเอกะ รวมไว้ด้วยคุณลักษณะอันสมบูรณ์ ทรงบริสุทธิ์จากลักษณะต่างๆที่บกพร่องไม่สมบูรณ์ บทนี้ได้ตอบโต้พวกชาวคริสต์ที่กล่าวว่ามีพระเจ้าสามองค์และทรงตอบโต้พวกบูชาเจวิตที่กำหนดให้พระองค์มีลูกมีหลาน
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
قل هو الله أحد الله الصمد.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด ว่าพระองค์อัลลอฮ์ทรงเอกะ อัลลอฮ์นั้นทรงเป็นที่พึ่ง
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
พระองค์ไม่ประสูติ และไม่ทรงถูกประสูติ และไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์